สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาวิณี จันทบ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1 วันนี้จะมาสอนการวาดรูปส้มด้วยโปรแกรม GIMP ค่ะ ขั้นที่1 ดับเบิลคลิกเข้าที่โปรแกรม GIMP ขั้นที่2คลิกที่แฟ้ม เลือกขนาดของกระดาษ 640 คูณ 480 คลิกตกลง ขั้นที่3คลิกที่พู่กัน เลือกขนาดของพู่กัน สีของพู่กัน และก็วาด ต่อไปเป็นการลงสีของส้ม คลิกที่กล่องสี และเลือกสีของส้ม แค่นี้เราก็จะได้ภาพส้ม ต่อไปเป็นการบันทึก รูปภาพ คลิกที่แฟ้ม คลิกคำว่า Save As ตั้งชื่อตามที่เราต้องการ คลิกโฟลเดอร์ที่เราต้องการ แล้วบันทึก เท่านี้เราก็จะได้รูปส้มแล้วค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอ ไว้เพียงเท่านี้ ค่ะ